ครับก็เดินลงมาที่นานะครับกับน้ำ สวยมากครับ ลำธารยังดีๆอยู่ผมนึกถึง ลำธารลำห้วยในเมืองไทยแล้วครับที่เดี๋ยวนี้ น้ำแห้งหมดแล้วสมัยก่อนเนี่ยก็ คงเป็นห้วยเป็นลำธารอย่างนี้นะครับสวยงาม น่าเสียดายครับของบ้านเรา นี่ครับเป็นหมู่บ้าน ตรงนี้ลอยเหมือนกับเขาเอารถมา ล้างนะครับ นี่ครับนา นี่ก็กำลัง เหมือนแยกต้นกล้า อ๋อเขากำลังดำนะ ปักดำ นี่หมู่บ้าน ดำนา ฮะ ลามสิ
Chết hết.
Chết hết rồi dùng lại.
อ๋อโคมเหี่ยว
Không biết. Nó chết hết rồi phải dùng lại.
Không hiểu à?
Người gì à? Người gì?
Người Thái.
Người Thái. Tôi là cũng người Thái.
Thái Lan à?
Thái Lan.
À.
Đây là Na.
Ừ, na mà.
Đúng không? ดำนา
Ừ.
ดำนาหยมสม พูดเป็นคนไทยครับ
Lầm na.
ลำนา
Tài mết.
ตายเม็ด
Làm lại.
เจ็ดเจ็ดเฮ็ด
Ừ.
ตายเม็ดก็คือตายหมดแล้วครับ แต่เขาออกเสียงว่าลำนาครับคือ
Biết không?
แถวนี้ไตดำก็จะเรียกเป็นไตลำ ไตดำมะ ไตลำ
Tái đón.
ฮะ
Tái đón.
ไตดอน ไตดอนไม่รู้ว่าไตดอนคืออะไร
Thái trắng.
อ๋อ
Ở đây là thái trắng, không phải
ไทยจัง
thái đen.
เป็นไทยขาวครับ เขากำลังดำนา
Đi một mình à?
ดีมอนเมน
Sao đi một mình thế?
คนเดียว
Sao เอาเม่ไปเซลอ่ะ
ฮะ
เอาเม่ไปเซลอ่ะ
<laughs> เขาพูดว่าอะไรวะเอาเมียอะไรสักอย่าง <laughs>
Rất nhiều à?
นี่ครับนี่ บ้านเสียบ้าน
Bản Thái.
Bản Thái.
เต้นล่ะเต้นบ้าน
Tên trước là tên bản Thái Kim Loại nhưng bây giờ là hết rồi.
บ้านไถครับนี่เป็น บ้าน
Bản Thái Kim Loại.
หมู่บ้านกิมน้อย
Bản Kim Loại.
กิมน้อย
Bản Kim Loại.
บ้านกิมน้อยครับ บ้านกิมน้อยครับบ้านคนไทยเนี่ยผมว่าแล้วเนี่ยเห็นทรงบ้านเนี่ยเป็นบ้านคนไทยนะครับนี่เป็นไทขาวนะครับ ที่เขาเรียกไทยจังฮะ ไทยจัง
Đang cưới à? Ngủ ở đâu đây?
ฮะ
Ngủ khách sạn à?
งูแค่สันเกีย
Khách sạn suối mưa à?
ซา ฮะ
Khách sạn suối mưa à?
คมเหี่ยวซาซา
Xa?
ไกลไกล
Cây à?
ไกล พยายามสื่อสารคำกันนะครับ ดำนา
Ừ, lắm quá.
ดำนา ซื่อซื่อ <laughs> ไม่รู้คงไม่เข้าใจ เมื่อกี้ตอนแรกผมลองพูดคำว่าดำนาไปก่อน เขาหันมานะครับก็เลยลองพยายามคุย นี่ก็กำลังดำนานะครับ ข้าวข้าว
Khảo.
ข้าวก้าก้า
Cạ.
ก้า
Cạ.
ก้า
Ừ.
อ๋อเรียกต้นกล้าเหมือนกันครับกล้านะ
Cạ.
ในภาษา คำ ภาษามนุษย์นะครับ คำพื้นฐานพวกนี้ที่เป็นเบสิกในชีวิตประจำวันเนี่ยมันจะเหมือนกัน นะเรียกต้นกล้ากล้า นะครับข้าว ครับมาเจอคนไทยขาว นะครับที่ อันนี้เป็น มูกังจ่ายนะครับจะเลย เมืองลอมาหน่อยครับเมืองลอ
Mường Lò cách đây 100 cây. Đây là mù chải.
เมืองลอจะอยู่ด้านโน้นนี้มูกังจ่าย เขาก็กำลัง ทำนากันครับเพราะมันตายเม็ดนะครับคือตายหมดแล้วก็มาปักใหม่ นี่ครับคำพื้นฐานเหมือนกันเลย
Cái đợt mưa tuyết này này, nó là nó xuống rét quá chết.
นี่เขาพูดภาษาเวียด
Đợt mưa tuyết xuống này này.
คมเหี่ยว
Không hiểu à?
บอฮู้บอฮู้
Đợt pha phân là nó pha phân nào cái gìมันตายmất.
อ๋อหนาว อ๋อฟ้าฝนหนาว
Pha phân nào nào pha phân dưới tuyết rồi nè.
ตาย เม็ด กล้าตายเม็ด
Cả tai mất.
เขาบอกว่าฟ้าฝนมันหนาวนะครับกล้าต้นกล้าตายหมดนะฮะ นี่ยังคุยกันรู้เรื่องนะฮะอากาศเย็นนะครับต้นกล้ามันก็เลยตาย ผมเคยไป
Baพื้นdưới tuyết neo chậu này, dưới tuyết đón bà này.
อันนี้
Nó phải dày đến 3 phân, 2 phân.
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เขาพูด คำไทยผสมเวียด
Giang tay nó ngủ rồi.
ต้องนั่งฟัง นานๆนะครับ
Giang tay nó ngủ rồi.
Rú cái tờ khám kéo sao mà mưa tuyết nhưng cái tờ vào mắc cái trái qua. Nào đó, nào.
หนาวหนาวหนาว หนาวนี่รู้ครับ ก็ยังพอสื่อสารนะครับคำหลักๆเนี่ยคุยกันได้นะครับพวกนี้เป็นคำที่ ไม่ได้รับมาจากภาษาอื่นตอนหลังภาษาไทยเนี่ยรับภาษาเขมรมอญมาเยอะนะครับก็จะเป็นคำผสมนะ แต่นี่เป็นคำไทยแท้ๆฟ้าฝนหนาวนะครับ ข้าวกล้านะฮะกล้าก็ออกกล้าไม่มีเสียงลอลิงนะฮะ น่าสนใจครับนะ
Cô cái tờ.
ก็ดีครับได้มาเจอบรรยากาศอย่างนี้ นะครับคนไทยนะฮะไทยขาว นี่ครับหมู่บ้านไทยขาว นู่นเขากำลังหาปลานะครับหาปลาอยู่นู่น น้ำยังน้
Có 5 kim loại. 5 kim loại.
ำกิมน้อย อ๋อน้ำกิมน้อยนะครับบ้านก็บ้านกิมน้อยนะฮะ น้ำกิมน้อยนะครับ ไม่น่าเชื่อครับ คุยกันรู้เรื่องนะฮะ ก็ เก็บบรรยากาศมาครับจากบ้านกิมน้อย นะฮะคนไทยขาวครับที่ จังหวัดเอียนไหบประเทศเวียดนามตอนเหนือครับ เราพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ใครที่มามูกังจ๋ายดูนาขั้นบันได อย่าลืมแวะมาที่นี่ครับบ้านกิมหน่อยครับ สวัสดีครับ